ที่ 5 มิถุนายนนี้เป็นวันสิ่งแวดล้อมโลก ทางกฟผ.นะครับจัดงาน วันสิ่งแวดล้อมนะครับตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 30 มิถุนายน แต่เป็นการจัดงานในรูปแบบออนไลน์นะครับภายใต้แนวคิด Green for All รักสิ่งแวดล้อมเพื่อโลกเพื่อเรา เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมและตระหนักถึงการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ก็เชิญชวนคนไทยนะครับมาร่วมกันสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดี สร้างอากาศที่บริสุทธิ์นะครับในงานก็จะมีวิธีการแชร์วิธีการรักโลกแบบง่ายๆ ติดตามได้จากสกู๊ปชิ้นนี้นะครับ
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.เสิร์ฟโครงการดีๆส่งตรงถึงประชาชนคนไทยกับการจัดงานวันสิ่งแวดล้อมกฟผ.เนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลก 5 มิถุนายนของทุกปีเปิดให้ชมนิทรรศการรักโลกแบบออนไลน์ภายใต้แนวคิด Green for All รักสิ่งแวดล้อมเพื่อโลกเพื่อเราพร้อมชวนรับชมเสวนาในหัวข้อภาวะโลกรวนป่วนลมหายใจทาง Facebook Fanpage กฟผ.การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่ได้ร่วมหาทางออกในการกู้วิกฤตสภาพอากาศของโลกกับคนดังด้านสิ่งแวดล้อมหลายท่านอาทิดร.รวีวรรณ ภูริเดชเลขาธิการสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ได้ให้แนวคิดว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศถือเป็นเรื่องสำคัญระดับโลกซึ่งมีแนวโน้มที่จะส่งผลกระทบต่อทุกชีวิตบนโลกรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเราทุกคนจึงต้องช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมโดยต้องเริ่มปรับที่ตัวเราเองก่อนเช่นการเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าเบอร์ 5 การเดินทางโดยใช้รถยนต์ไฟฟ้า EV และช่วยกันปลูกต้นไม้ให้เพิ่มขึ้นรวมถึงสนับสนุนการใช้พลังงานทดแทนเช่นการติดตั้งโซลาร์เซลล์สำหรับบ้านอยู่อาศัยให้มากขึ้นอีกท่านคือศาสตราจารย์ดร.พิสุทธิ์ เพียรมนกุลรองคณบดีด้านยุทธศาสตร์และนวัตกรรมคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในฐานะกรรมการกฟผ.ยังได้ร่วมกับหน่วยงานพันธมิตรต่างๆรวมถึงกฟผ.พัฒนานวัตกรรมการคาดการณ์คุณภาพอากาศผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Sensor for All รวมถึงนายบุญยนิตวงศ์รักมิตรผู้ว่าการกฟผ.ได้เล่าถึงแนวคิดในการดูแลสิ่งแวดล้อมกฟผ.ควบคู่การดำเนินภารกิจหลักในการผลิตและส่งไฟฟ้าและศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมก่อนการดำเนินงานการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยมีประสิทธิภาพในการผลิตไฟฟ้าการปลูกป่ากว่า 4.7 แสนไร่โครงการเครื่องใช้ไฟฟ้าเบอร์ 5 การพัฒนาระบบเฝ้าระวังคุณภาพอากาศในการผลิตไฟฟ้าตลอดจนนำนวัตกรรมไฮบริดมาผสมผสานการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน 2 ประเภทเพื่อลดข้อจำกัดของพลังงานหมุนเวียนได้แก่โรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดที่เขื่อนสิรินธรรวมถึงโครงการห้องเรียนสีเขียวโดยอาศัยกลยุทธ์ e-get Airtime นอกจากนี้กฟผ.ยังชวนคนไทยเข้าชมนิทรรศการออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์เพื่อสัมผัสประสบการณ์รูปแบบใหม่ด้านสิ่งแวดล้อมและพลังงานบนโลกออนไลน์ที่รวบรวมความรู้และความสนุกมาไว้อย่างหลากหลาย และพิเศษสุดๆสำหรับปีนี้ผู้ที่ร่วมเล่นเกมในนิทรรศการและผู้ตอบแบบสอบถามบนเว็บไซต์ ระหว่างวันที่ 2 ถึง 30 มิถุนายน 2564 จะมีสิทธิ์ลุ้นรับของที่ระลึกจากกฟผ.อีกด้วย กฟผ.มีความมุ่งมั่นในการดูแลสิ่งแวดล้อมควบคู่กับการดำเนินภารกิจ เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหาสภาพอากาศของเราอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคต